ฝากถึงไอช่อนนะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ ขึ้นมากัดหน่อยนะ อุ๊ย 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 กัด อยู่ปะวะ มา ไอช่อน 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 มาดิครับ กัดแล้วนิ่งเหรอ กัดแล้วนิ่งเหรอ
ประมาณ40นะคะลองขอสักครู่
ก็กราบสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยอยู่กับผม The สกายกันนั่นเองวันนี้ทุกคน เราจะเอารถไฟฟ้าออกไปสแวตกันหลังจากที่เราไม่ได้ขับมันมาน่าจะประมาณ 3-4 เดือนได้นะ ตอนนี้มันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวเอารถไฟฟ้าไปตกปลากัน แต่ว่าตอนนี้ผมมาซื้อน้ำกินที่ 7-Eleven เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่าทุกคน ถึงบ้านละ เอาเบ็ดแป๊บนี่เลยรถไฟฟ้าที่หลายคนคิดถึงไหนลองดูสิ ออกหมายกันทำไมช่วงนี้ผมไม่ได้มาตกนานแล้วหมายมันแปลกๆวะทุกคน แต่ว่าน่ามีตัวนะเดี๋ยวลองหวดดู ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าหวดคารถอย่างนี้แหละมา หมายแรกครับไม่ต้องดับรถด้วยเอาดับรถก่อนดับรถก่อน มา โอเคได้อยู่ หมายแรกเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน หวดคารถนี่แหละเฮ้ยมันมีอาการนะ ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้โหแล้วแดดแม่งส่องตาผมอย่างแรงอ่ะมาสะท้อนขึ้นจากน้ำอ่ะไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า แสบตาชิบหายเลย เวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4 โมงเกือบ5 โมงได้โอ้โหมีตัวไล่ด้วยไอช่อนช่อนป๊อก ช่อนเล็กช่อนเล็กไม่ใช่ช่อนป๊อก ผมไม่ได้ต่อช็อคหน้ามาด้วยดิดูดิสายล้นๆเลยลืมไปว่าช็อคมันขาดแล้วผมลืมต่อ ไปหวดไม้ต่อไปกัน นี่แหละหวดเข้าป่าแม่งเลย อันนี้เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งรอดูรอดูรอดู ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ได้ขับนานโดดเป็นกบเลยนี่ขนาดผมแบบข่มข้างหน้าไปแล้วนะ แบตเพิ่งได้แบตมาใหม่ไม่ได้ใหม่เลยคือแบบเพิ่งแบบเอาไปทำมาใหม่ เปลี่ยนBMS ใหม่นะทุกคนคันนี้โอ้บอกเลยผมจบกับแบตรถคันนี้แม่งโคตรแพงแม่งซื้อมอไซค์ได้อะ รถคันนี้ก็กว่าจะไม่ได้ขับก็หลายเดือนอยู่นะทุกคนเอาใหม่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 เราจะออกตัวเกียร์หนึ่งเล่นๆ ผมอันนี้ผมพยายามข่มหน้านะ เอ้ยไม่ยกละไม่ยกละไม่ยกละไม่ยกได้ไง <laughs> ไอ้เหี้ยโดดเป็นกบเลยเฮ้ย เฮ้ยฝูงเพื่อนยังเยอะนะ ช่วงนี้หมาติดเซิง โอ้ยไอ้เหี้ยมันเกียร์ไหนวะเนี่ยโอ้โหมันเกียร์ไหนวะเนี่ยนี่เกียร์หนึ่งนะทุกคน โอ้แม่งโดดเป็นกบเลย ไม่ได้ขับนานไงทุกคนไม่ได้ขับนานหมวกกูปิวเลยแม่งเอาหมวกก่อนแป๊บนึง โอ้หมวกตกเลยอะไรวะ เก็บหมวกแป๊บ เดี๋ยวเราเอาฝ้าไปหาผลงานกันไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยผมจะลองหาผลงานแถวๆในหมู่บ้านผมดู ไอช่อนแม่งช่วงนี้ตามตัวยากมากเลย ช่วงหน้าฝนแบบเนี้ย มันไม่ค่อยกัดว่ะทุกคนเป็นไหม ถ้าช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยพวกปลาอะไรก็แล้วแต่แม่งกัดยากมากเลย เก็บตัวชิบหายเลย ผมก็ตกมาสักพักละยังไม่มีอาการเลยทุกคนนะ สำหรับหมายธรรมชาติ ตามตัวยากมากเลยไม่รู้มันไปซ่อนอยู่ที่ไหน น่าจะแอบอยู่แถวๆไหนที่หนึ่งอ่ะแต่เราต้องหาจุดมันให้ได้ มันเป็นคลองนะเว้ยคลองยาวนะ มันต้องมีสัก ตัวสองตัวที่อยู่บริเวณนี้อ่ะ บางทีมันก็ไม่กินอ่ะมันเบื่อช่วงนี้เบื่ออาหารไง แบบมันชอบแบบไปหากินแบบปลายฝนอย่างเงี้ยฝนตกปุ๊บก็มีพวกลูกปลาเอ้ยอร่อยกว่าว่ะเหยื่อปลอมกูรู้ละแม่งไม่อร่อยเลย แม่งกูจะหวดไปทางไหนเดียววะเนี่ย หวดไปนู่นแล้วกันเป็นปลาปลาดิ ถ้ามีช่อนมันต้องขึ้นมากัดละ โอเคเงียบกิ๊บ ฝากถึงไอช่อนนะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ ฝากขึ้นมากัดหน่อยนะแม่งตกมาเป็นชั่วโมงละ ไม่มีกัดเลยฝากหน่อยนะช่อน ถ้าดูคลิปนี้กูฝากหน่อย กูเปลี่ยนหมายก่อน หมายนาน้ำท่วม โล่งดีว่ะ ช่วงนี้น่าจะได้ลุ้นหมายประมาณนี้ก่อนนะทุกคน ถ้าไปตีตามคลองอ่ะน่าจะยากอยู่ จะมีตัวไหมเนี่ยทำไมเงียบวะ ใจเย็นๆไอ้สอง ปลามันก็ตามเสียงอยู่เหมือนกัน เห็นปลาขึ้นอยู่ทุกคนแต่อยู่ท้ายบ่อหวดไม่ถึงด้วยไกล แถวๆนู้นนะ เราลองเลาะๆแถวนี้ดูก่อน น่าจะมีตัวให้เล่นอยู่ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยกัด อยู่ปะวะ ไม่อยู่ว่ะใหญ่มากทุกคนเมื่อกี้ มาไอช่อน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 มาดิครับกัดแล้วนิ่งเหรอกัดแล้วนิ่งเหรอโอ้ยโอ้ย ใหญ่จัดทุกคนโอ้ยติดเลย แล้วกูไปเอาไม่ได้ด้วยแม่ง โอ้โห ทุกคน ติดเลย ไอ้เหี้ยกูจะเอายังไงวะเนี่ย น้ำลึกไหมเนี่ย โอ้โห กัดแล้วมันนิ่งมันไม่เดินอ่ะทุกคน ติดอะไรวะ โอ้ ลึกเปล่าวะ โอ้โหนี่อุ้ยอุ้ยมาละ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  อยู่ ผมไม่อยากหย่อนสายไม่อยากหย่อนสาย ยังอยู่ทุกคนแต่มันติดหญ้า เอ้ยแล้วผมมาคนเดียวด้วยไง ไอช่อนแม่งดูคลิปผมเลยเมื่อกี้ผมบอกให้มันดูคลิปมันเอาเลย เรียบร้อยเลยทุกคน กูจะไปเอายังไงวะเนี่ย หย่อนสายเลยดิ ปลาไม่ดิ้นเลยอย่าหลุดนะเฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับผมไอช่อน ไอช่อนดูคลิปพี่แล้วเหรอน้อง โอเคขอบคุณที่ดูคลิปน่าจะไซโลนะทุกคนตัวนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคนดู ไอ้เหี้ยไม่ได้เอา gripper มาด้วยมาตัวเปล่าเนี่ย ดูทุกคนไอ้เหี้ยดู โอ้โห แม่ง นี่มันไซส์อะไรวะเนี่ย โอ้ย ดูสิครับทุกคนดูโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่มันปลาหรืออะไรครับเนี่ย มันใหญ่จัดเลยทุกคนดู ดู โอ้ ไอช่อนมันกินแล้วเว้ยบอกไม่ถูกเลยว่ะ นี่ ดู กับเวท10 20เอ้ย6 64นะ ของ TSF นะของน้าตุ้มนะดูไซส์แม่ง น่าจะ2บวกนะเนี่ยดู แล้วก็ดูมันกินมิดเลยทุกคนเพราะว่าผมส่งสายนานมากตอนมันกัดอะดู แบบกินลงไปโอ้โหเต็มคอน่ะ แล้วผมไม่ได้ต่อสลิงด้วยดีนะสายไม่ขาดนะทุกคนอันนี้ PE 2นะ ดู แม่งใหญ่จัดเลย โอ้โห โอ้ย ตอนมันกัดอะ ทุกคนน่าจะเห็นนะมันกัดปุ๊บแม่งมันนิ่ง ไม่มีอาการเลย ผมก็ลองแบบกระตุกกระดุกคันกระตุกไปผมวัดสวนเลยแล้วก็ เสือกไปติดหญ้าอีกตรงนั้นอีกดีนะไม่หลุดนะทุกคนกลัวมันขาดเพราะว่าสาย PE มันขุยละนะเพราะไม่ได้ต่อช็อคมาด้วย ฝากไว้ด้วยครับได้แต้มละนึกว่าจะไม่ได้เพิ่งบ่นไปเลยให้ช่อนกดเข้ามาดูคลิปผมหน่อยนะฝากไว้หน่อย ก็ประมาณนี้ทุกคนได้ตัวละกลับบ้านสิครับตัวเดียวพอได้ปุ๊บกลับบ้านปั๊บนะทุกคนนี่เลย เพราะว่าที่กลับเพราะผมไม่ได้เอาอะไรไปไงแล้วเหยื่อลงคอดูดิ ดู ไอชอนผมเพิ่งบอกกันนะให้มันมาดูคลิปผมนะมันเอาเลย สุดยอดจริงทุกคนก็ฝากไว้ด้วย EP นี้ก็ไม่แห้วนะครับผมนะเอารถไฟฟ้าไปประเดิมด้วย แห้วไหม แห้วหรือไม่แห้ว
ไม่เอา
แห้วเลยถืออะไรอยู่เนี่ย เหี้ยไปแล้วทุกคนฝากไว้ด้วยสำหรับ EP นี้ก็เราเจอกันใหม่เดี๋ยวเรารถไฟฟ้าไปทำอะไรก็รอติดตามดูตัวนี้น่าจะมีประมาณ2เกือบ3นะทุกคน ถึงปะเองวะ เองว่าถึงไหมอาร์ต
โลครึ่ง
เฮ้ยโลครึ่งได้ไง เองว่าโลครึ่งเหรอเนี่ย ฮะพี่ว่า2เกือบ3อ่ะเนี่ยพี่ถือถ้าถืออย่างเงี้ยปวดแขนเลยเนี่ยดูดิ ไอ้เท่าขาผมอ่ะทุกคนดู ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยทุกคนไม่ให้เอาละ EP นี้ เราเจอกันใหม่ EP หน้าผมจะไปไหนต่อก็รอติดตามดูชโดเจอกูแน่ไฟฟ้าก็เว็บร้อยอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปแซงแม่งอ่ะ
ขายแล้วพี่เรียบร้อย
ฮะ